สวัสดีครับพบกับ MagiaKZ Channel ครับผมวันนี้ผมอยู่ที่หอผม อันนี้คือสตูดิโอใหม่ มั้งนะครับ ก็เดี๋ยวในวันนี้เราจะมานี่ วันนี้ 17 ใช่ไหมมันจะเป็นวันที่นี่ ST07 กับ 08 ออกนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะมา unbox กันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาดูการ์ดกัน ซึ่งวันนี้ผมมีซองสุ่มจาก สองกล่องเนี่ยอย่างละ2แล้วก็มีนี่ ได้มาอีก2หนึ่งอีก2ซองนะครับผมสำหรับตัวของ ST07 นะครับผมก็ มาลุ้น Double O นะครับผมว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้รอบนี้ยังไม่ได้บนนะรอบที่แล้วก็บนบวทไปแล้วได้นะครับผมรอบนี้เนี่ย โอกาสมันน่าจะเพิ่มขึ้นเพราะว่าเราเปิดเพิ่มขึ้นเนาะแล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเมาส์มอยเพราะว่าวันที่เป็นวันที่ 17 ใช่ไหมวันนี้ก็คือผมเพิ่งไปแข่งตัวของ Asia Final มานะครับผมซึ่ง ก็ standing ออกมา 21 นะครับผมแบบไม่ติด 16 ด้วยซ้ำนะครับผมไปเป็นไก่นะครับผมก็เดี๋ยวจะมีแบบเหมือน report แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นมานะครับผมซึ่งเราก็จะเมาส์มอยของเรื่องที่ผมไปแข่งก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือตัวแข่ง Asia Final เนี่ยมันคือของโควต้าจากงาน wing ที่แล้วนะที่ผมไปได้มานะครับผมแบบฟลุกฟลุกหรือเปล่าฟลุกแหละนะครับโอเคก็ เลยได้มาตรงนี้เนาะมันมาจากประเทศประเทศละ4คนนะครับผมมาจาก8ประเทศเนาะก็รวมกันมา32คนนะครับผมก็คือไปในงานก็คือทุกคนทักผมว่าแบบเป็นต่างชาติหมดสภาพนะครับโอเคก็มันไปแข่งกันที่โรงแรมสยามแมริด้าเนาะก็โรงแรมก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่าโบนัสให้เนาะว่าแบบมีที่พักให้แบบไปนอนพักเหนื่อยกันคืนหนึ่งแล้วก็ลงมาแข่งแบบ fresh อะไรอย่างนี้นะครับโอเคก็ไปลงทะเบียนนะครับผมซึ่งนี่สิ่งแรกที่ผมได้จากงานนี้นะ นี่ไม่อยากจะขิงคือเขาบอกว่าทุกคนเนี่ยจะต้องใช้ sleeve เหมือนกันไง เขาก็เลยแจก sleeve ลายกาแล็กซี่มานะครับผมก็คือ32คนเนี่ยได้ sleeve เนี่ยคนละแพ็คนะครับผมอันนี้คือแบบเหมือนน่าจะทดแทนค่ารถได้อยู่นะครับ ก็ต้องใส่ sleeve นี้แข่งเนาะเพื่อป้องกันการแบบว่า marking sleeve อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็ได้เสื้อมาขิงนิดนึงนะครับผมซึ่งก็ไปนอกงานก็ไม่น่ากล้าใส่นะครับผมใส่แล้วแบบน่าจะโดนดักกระทืบ <laughs> อะไรอย่างนั้นนะครับผมก็แข่งสวิลาก่อน4รอบนะครับผมแล้วก็จะคัด top 16 แล้วก็ไปหา3อันดับแรกนะครับผมที่จะได้ไปแข่งต่อที่ญี่ปุ่นนะครับก็โดยผลสรุปเนาะอันนี้คือผลสรุปมาแล้วเนี่ยก็คือคนไทยเนี่ยติดไปคนหนึ่งก็คือที่3นะครับผมเป็นคุณนัทนะครับผมเล่นวันนี้เทพมากวันนี้เขาเล่นขาวแดงนะครับผมก็ไปดูในไลฟ์ของบันไดได้นะครับผมสุดยอดมากกดตาสุดไอน่าจะเป็นเกมแรกที่ออกไลฟ์นะครับผมแบบ turn สุดท้ายต้องจั่วการ์ดยิงเขาเนาะจั่วแบบได้ใบจั่ว2ที่1 3ทีนะครับผมแล้วก็กดยิงชนะเท่มากนะครับผมซึ่งในงานเนี่ยมันก็มีประเด็นอยู่เมื่อกี้จำที่ผมบอกได้ไหมครับผมว่ามันใส่ sleeve กาแล็กซี่เหมือนกันทั้งงานใช่ไหม32คนนะครับมีประเด็นอยู่รอบที่2ครับผมก็เป็นรอบของ ตัวแทนไทยเหมือนกันนะครับผม น้องเขาก็คือ deck อะตอนแรกอะก่อนเริ่มแข่งเนาะเขานับ deck มาครับ Deck มี 49 ใบเขาเช็คแล้วว่ามี 49 ใบเขาเลยบอกจัดว่า อาจัดครับ deck ไม่ครบแสดงความบริสุทธิ์ใจครับผมคือน้องเขาไม่ใช่คนโกงนะก็คือแบบน้องเขาบริสุทธิ์ใจจริงๆก็คือยื่น deck ให้ deck ให้จัดนับเลยว่าเนี่ยมันมี 49 ใบจริงๆนะจัด2คนมานับนะว่ามี 49 ใบนะครับผมแล้วก็อันนี้ผมไม่ได้ mention ว่าจัดคนไหนนะแล้วทีนี้ก็คือเขาก็เช็คแล้วGM ก็คือตัวจ่าย1ได้2 2ของสีน้ำเงินมันมีแค่3ใบ ตอนนั้นก็คือจัดแก้ปัญหาให้เนาะจัดก็เลยเอาการ์ด1ใบมาคว่ำใส่ sleeve ให้แล้วก็เอามาเป็นการ์ด proxy นะครับผมเพื่อให้สามารถแข่งได้โดยมี deck 50 ใบเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ ทีนี้ตอนจบราวนั้นนะครับผมเพื่อที่จะหาการ์ดใบนั้นให้เจอซึ่งก็คือจัดเนี่ยก็บอกว่าให้ทุกผู้เล่นทุกคนเนี่ยนับไอ้ตรงเนี้ยไอ้นับไอ้ sleeve พวกเนี้ย หมายถึงแบบนับ deck ตัวเองอะนะที่มันใส่ sleeve เดียวกันเนี่ยว่าทุกคนครบ50ใบไหม ก็น้องเขาก็นับปุ๊บมี51ใบ51ใบ ปุ๊บแล้วก็ขี้มาครับมันก็มีจิมอ่ะอยู่5ใบครับผมต้องบอกก่อนว่าไอตอนหลังรอบแรกแข่งจบเนาะจัดก็เลยเอาจิม1ตัวมาให้ยืมเพื่อให้ deck เนี่ยเขาครบ50ใบเพื่อดำเนินการต่อไปได้นะครับผม ก็เลยมี deck 51ใบแบบงงๆเกิดขึ้นได้ยังไง <laughs> ทุกคนสงสัยมากก็คือ ชัดนับแล้วได้49ใบตัวเขานับเองก็ได้49ใบนะแต่ว่าแบบอยู่มันก็โผล่มาจากไหนใบหนึ่งก็ไม่รู้อะ นะครับผมซึ่ง ถามว่ามันแบบมีเจตนาขนาดนั้นไหมก็บอกเลยว่าน้องเขาจริงน้องเขาไม่มีเจตนานะถ้าเกิดมีเจตนาจริงๆคือเขาเล่นไปแล้วคือเขาแบบไม่แจ้งจัดนะครับผมก็ถือว่าแปลกๆแล้วก็น้องเนี่ยน่าสงสารมากก็คือ รอบนั้นนะถือว่าตัดสินย้อนหลังนะครับเป็นเกม loss นะครับเพราะว่าเขาเล่นด้วย deck 51ใบ จากผลตัดสินของจัดนะซึ่ง ตัวเขาก็แบบเขาก็ยอมรับมันเกิดขึ้นไปแล้วนะครับผมมันแก้อะไรไม่ได้นะครับผม ก็เป็นถือเป็นโทษผิดโดยการที่เล่นโดย deck เกินมี deck 51ใบ โดนเกม loss ไป1เกมนะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยรอบ3ก็คือน้องมาเจอผม <laughs> โอเคแล้วผมก็โดนตบตายนะครับผมแล้วก็รอบ4น้องรู้สึกว่าจะเป็น loss อีกอันหนึ่ง สกอร์เป็น 2-2 นะครับผมแล้วก็ได้ที่17น่าเสียดายมากก็คือถ้าเกิดเกมนั้นนะก็คือตอนที่เล่นไปเนี่ย50ใบเนี่ยคือน้องเขาชนะด้วยนะแต่โดนเกม loss มาแล้วก็แบบ เนี่ยตัวระเบิดนะครับผมได้ที่17คือเขาเอา top 16เขาได้17สงสารมากนะครับผมตอนนี้ก็คือแบบ <laughs> กลับบ้านแบบว่าซึมเศร้านะครับผมอันนี้ก็คือแบบสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับส่วน report ของผมนะครับผมก็รอบแรกเจอ wing ขาวเขียวนะครับผมเขาเชิญลองก่อนผมเลยแตกนะครับผมรอบ2ผมเป็น mirror wing เหมือนกันนะรอบแรกก็ wing รอบ2ก็ wing ใช่ไหมแต่ว่ารอบ2เนี่ยคือผมมี wing 8มากกว่าเขาเขามีตัวเดียวผมมี3ตัวนะก็เลยชนะได้รอบ3ผมก็โดน นั่นแหละครับ น้องเขาแบบตีมาแบบเป็น aggro อยู่แล้วเนาะเขาก็เล่นเป็น Barbatos ฟ้านะผมตัวแทนไทยมีเล่น Barbatos ฟ้าเนี่ย2คนเนาะก็คือม่วงฟ้า2คน มีแดงขาว1คนแล้วก็ผมเล่นเขียวขาวคนหนึ่งนะครับ รอบ3ผมก็แตกนะครับผมส่วนรอบ4ผมก็เลยเล่นเจอ deck One Year War นะครับผมแต่ว่าพอดีผมจัด deck มาเพื่อสู้ aggro อยู่แล้วผมใส่เป็น Sword Strike ไปงานนี้เพราะคิดว่าน่าจะมี aggro อยู่บ้าง เพราะอย่างน้อยเนี่ยมันก็สามารถยกพวกโทเค็นอะไรใน control ได้ผมเลยใส่ Sword Strike ไป แล้วก็คือเกมสุดท้ายเนี่ยผมจวดได้เนาะตรง curve on curve เนาะก็เลยสามารถแบบว่าเคลียร์ เขียวฟ้าได้มือเขาไม่ป๊อกมากด้วยแหละก็เลยเคลียร์ได้ไปนะครับผมก็เลยจบมาที่ 21 นะครับผมก็เป็นคนไทยที่แบบ rank ต่ำสุดนะครับผมไปโชว์ไก่ซะแล้วนะครับผมแล้วก็ได้นี่ครับผมของรางวัลมานะก็จะเป็นอามูโร่นะครับผมนี่ ที่กล้องอาจจะไม่โฟกัสนะแล้วก็เป็น sleeve นะครับผมซึ่ง ถามว่าใช้เองไหมไม่เอาไปปล่อยนะครับผม นะ แพงนะครับผม <laughs> ก็เลยเอาไปปล่อยนะโอเคก็เดี๋ยวไงเดี๋ยวนี้ผมก็จะ keep ใส่พวกอะไรให้มันแบบ <laughs> ไม่มันได้รับ damage นี่แหละนะครับผมโอเคเนาะฟังผมบ่นมา7นาทีแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเรามา unbox กันดีกว่านะครับผมก็คือมี starter 07 กับ 08 เนาะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอเคนะเมื่อกี้ไปเซ็ตกล้องมานะครับก็ เริ่มจาก 07 กันก่อนนะครับผมก็เดี๋ยวนี้เราจะมาดูพวกเทคดูอะไรกันด้วยเนาะก็จะกินเวลานานหน่อยนะครับผมอันนี้กล้องนี้แกะใหม่ๆ แต่วันเดิมวันนี้เราจะเปิดซอง bonus pack กันแบบเยอะหน่อยนะอันนี้มีอีก4นะมีอันนี้อีก2นะก็จะเป็น6ซองกันเลยทีเดียวนะครับผมก็จะเป็น07เนี่ย4ซองนะครับ ถึงจริงๆผมจะไม่ได้แบบว่าดูแบบ double O มาเยอะก็ได้ นะครับ ชึบ เอ๊ะเดี๋ยวนี้แบบเขา resource ให้ข้างหน้าเลยเนี่ยดูข้างๆมันมี God Starter Pack นะครับผมก็คือแบบเปิดมาแล้วได้ God ทั้งหมดนะเป็นแบบว่าการ์ดแบบ หรูทั้งหมดนะอันนี้ก็จะมีนี่ครับผมก็จะมีให้ Exia 2 ตัวนะครับผม Exia นะจะมีเทคบอกว่าถ้าเกิด ตอนจบตาของเราเนี่ยถ้าเกิดเรามี CB ในหลุมนะครับเหมือนการ์ดก็พอนะเป็น pilot หรือเป็นตัว unit ก็ได้นะครับ จะ ถ้ามี7ใบหรือมากกว่าเนาะจบ turn เนี่ยจะ active 1 resource นะครับผมก็จะไว้เล่นใบกันได้นะครับก็ปัจจุบันนะก็จะมีใบที่ย้ายเป้านะของที่ออกมาเป็นสีม่วงเองแล้วก็จะมีพวกใบลดพลังถ้าเกิดใครผสมขาวเนาะหรือว่าถ้าเกิดอยู่ในตัว GD เนี่ยใน GD จะมีใบที่บอกว่าสั่ง ทำลายตัวที่เลเวล2ที่ Active อยู่นะแต่ถ้าเกิดเรา quest มันครบอ่ะมันจะทำลายเลเวล4นะครับผมนี่แต่อีกข้อนึงบอกว่าอะไรก็ได้เซตมันนะครับผมโม่หน้ากอง2ใบนะครับถ้าเกิดเทคเนี่ยมันโม่โดน CB นะครับผมจะได้จั่วหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราเล่น deck CB นะก็คือโม่โดนอยู่แล้วนะครับให้2ตัวนะแล้วก็ตัวนี้ครับผมตัวนี้เป็นตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเก่งมากใน starter นี้นะน่าจะเป็นตัว tier เดียวกับประมาณปู่เลยนะครับผมถ้า ไม่ติดว่าปู่เนี่ยมันมีอโมโรนะ ปู่อามุโรนี่คือที่สุดละอันนี้คือการนำดิวเดเมสนะครับผมบอกว่าใน turn ของเรานะถ้าเกิดตัวเนี้ยมันตี unit อีกฝ่ายตายนะครับผม heal 2แล้วก็ถ้าลิงก์อยู่ AP บวก2คือ stat มันอาจจะดูขี้เหร่เนาะ2 4แต่เวลาที่มันเซตไอตัว lock on เข้าไปเนี่ยมันจะกลายเป็น5 6นะครับผมมันจะ trade ปูอีกฝ่ายที่มันมาตีเราตาที่แล้วได้แล้วก็ฮิวกลับมาจะกลายเป็นเลือด3นะครับผมมันจะไม่โดนกินตายนะ นี่ให้มา2ใบนะครับผมเปิด2กล่องเอา4ใบแน่นอนครับตัวนี้เก่ง ซึ่งจริงๆผมกำลังคิดอยู่ว่าอาจจะเป็นแบบเขียวฟ้าเขียวอะไรก็ได้นะตัวนี้มันเก่งนะแต่ว่าทีนี้เขาขอดูคู่ดูอะไรอีกที แล้วให้เอ็กเซียครับผมวานิลามา4ใบ คือทุกคนเนี่ยอาจจะรู้ list อันนี้อยู่แล้วแหละแต่ผมจะมารีวิวเป็นตัวตัวไปแล้วกันนะตัวของวานิลาตัวนี้มันเป็น stat 4-3นะครับผมเอาไว้ตีทะลุลูฟิตนะครับผมก็ถือว่าหลังๆเนี่ยเริ่มทำ stat นี้ออกมานะครับผมเอาไว้ทะลุ blocker นั่นเองเนาะแต่ถ้าเกิดโดนแบบ sword block ก็อาจจะเจ็บหน่อยตัวแบบนี้นะครับ ถัดมาครับผมอันนี้ชื่ออะไรเวอร์เช่ป่ะกันดั้มเวอร์เช่ก็เป็นตัวใหญ่นะเป็น5-4เป็นวานิลานะครับผมลิงก์กับใครอ่ะอาเดก็คือไอตัวที่เป็นแบบซองโปรโมมาสินะ นี่ก็มีเวอร์เช่เหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยบอกว่าถ้าเกิดเรามี CB Pilot อยู่ตอนนั้นจะกลายเป็น blocker นะครับผมก็เป็นจ่าย2ได้3-3เกือบจะเท่าลิกเดียนแหละนะครับผมแต่ว่าคือตัวนี้ดีกว่าลิกเดียนต้องมี ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะมีลิงก์แต่ว่าข้อเสียก็คือต้องมี Pilot CB นะครับผม <laughs> ก็ถ้าเกิดพูดถึงอ่ะถ้าเกิดเราเล่นสีขาวเนี่ยยังไงเราก็ใส่ลิกเดียนอยู่แล้วเราไม่ได้ใส่ตัวนี้ นะครับ <laughs> ถัดมาดิวนาเมสวานิลานะครับผม33นะก็คล้ายๆกับของแคลนนะพอได้อยู่แล้วก็มีคิวริออสนะคิวริออสนี่บอกว่าถ้าเกิดเรามี Pilot CB อยู่ขี่ใครก็ได้นะไม่ต้องขี่มันก็ได้ AP บวก2จะกลายเป็น 4-3 นะครับผมคือ ผมก็ยังสงสัยว่าไอ deck CB เนี่ยมันจะเอาแอดมาตีใครบ้างคือแบบ <laughs> มึงปรับแอดกันเยอะมากเลยนะครับผม แล้วก็มีคิวริออสล่างเป็นเครื่องบินนะครับผม 3-1 เห็นไหมเราจะเห็นได้ว่า starter เนี่ยแบบตัว AP เนี่ยมันจะแรงมากนะครับผมไม่รู้อยากจะตีใครให้4ใบนะ แล้วก็นี่ครับ เซซุนะ FCA นะครับผมเป็นตัว คนขับของตัว เอ็กเซียเนาะ ได้ stat 2-1นะครับผมแล้วก็บอกเมื่อตีนะครับผมใน turn นี้ก็คือหมายถึงแบบตัวที่อยู่ปัจจุบันนะครับตัวนี้จะ AP บวก1นะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดเรามี CB 7ใบในหลุมก็จะเปลี่ยนเป็นบวก CB ทุกตัวตัวละ1นะครับผม เอ็กเซียตี2เอ้ยตี4ลิงก์อันนี้บวกอีก2เป็น6ตัวนี้ตีออกบวกอีก1เป็น7นะครับผมดูก็รู้นะครับผมทำแอด7มาตีใครนะครับผมตี wing นะครับ ตัวอื่นนี่ไม่รู้จะตีใครแล้วเอ้ย เซสนาให้3ใบเองอะ ทำไมมันตัวอย่างนี้มันให้3ใบวะบังคับกูเปิด2กล่องสินะ <laughs> นะครับผมนี่แล้วก็มีทีเอเรียนะครับผมอันนี้บอกว่าตาย turn อีกฝ่ายนะจะได้จั่วหนึ่งนะครับตาย turn ตัวเองไม่ได้จั่วนะครับ อันนี้ก็เผื่อเอาไปขี่ blocker หรือว่าเอาไปขี่เอ็กเซียก็ได้นะครับผมเพราะเอ็กเซียน่าจะเป็นตัวที่ฝ่ายอยากเคลียร์นะครับผมโดนเคลียร์อย่างน้อยก็จั่วหนึ่งคืนจะดีไหมวะ <laughs> ดีเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมถัดมาครับผมล็อกออน ล็อกออนก็ให้3ตัวอ๋อผมเข้าใจแล้วมันให้ Pilot มา4หน้านี่เองมันก็เลยให้อย่างละ3นะครับ ล็อกออนบอกว่าเมื่อเซตนะครับผมถ้าเกิดตัวนี้เป็น CB นะครับผมจะเป็นไอ้ดิวนามิกก็ได้หรือเป็นใครก็ได้นะครับก็จะสามารถล็อกตีไปที่อีกฝ่ายที่ active อยู่ที่เวลไม่เกินตัวนี้ได้นะครับผมก็คือ เข้าใจละ ก็คือเซตเวล5ก็ตีเวล5ได้อะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เอาไปเซตคือ deck นี้เนี่ยมันอาจจะมีความ flex ตรงที่ว่าคนขับเนี่ยมันผลัดกันขี่ได้ไง แต่แค่มันอาจจะไม่ลิงก์แบบว่าตีได้เลยนะครับผม สมมติถ้าเกิดคุณเปื่อยๆคุณก็เอาตัวเนี้ย สมมติถ้าเกิดมันมีแบบเอ็กเซียรอดมาจากตาที่แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบเอ็กเซียเล่นได้นะครับ อันนั้นคือแบบจวนตัวจริงๆนะ เพราะปกติผมว่าล็อกออนนั้นน่าจะไปขี่ดูโดเมสตีต้นเกมไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีอาเลลูยานะครับผม คือตัวฮาเลลูยายังไม่ออกไง ตอนนี้เอาอาเลลูยาไปก่อนนะครับ นี่บอกว่าถ้าเกิดมีคนมี link unit CB อยู่ ตัวมันไม่ต้องลิงก์ก็ได้นะ จะไม่รับ damage จากตัวที่ AP 3ต่ำกว่า เอาไว้นัก trade board นะครับตัวนี้ นี่ แล้วก็มีนี่ น่าจะชื่อการมาแทรกแซงหรือเปล่านะ burst ตัวหนึ่งนะครับผม แล้วก็เวลาเป็น action เนาะ จะย้ายเป้าที่ฝ่ายตีอยู่ไปตี CB ที่ rest อยู่ได้นะครับผม ก็คือย้ายเป้าไปตี Exia ได้นั่นเอง ให้มา2ใบนะครับผม จริงๆใบนี้เนี่ย ผมว่ามีใส่สัก3-4ใบน่าจะดีนะครับผม แล้วก็มีใบเปิด search นะ ใบนี้เคยมีเป็น promo มาแล้ว ใช้เปิด3หยิบ CB นะครับผมที่เป็น Pilot หรือ unit นะครับผมหยิบบ้านไม่ได้ แล้วก็เป็นบ้านนะครับ โปโตเรไมออสนะครับผม บอกว่าเมื่อแปะแล้วหยิบ1ใบ แล้วก็บอกว่าถ้าเกิดเนี่ยเรามี CB ที่ rest อยู่นะครับผม base นี้เนี่ยจะไม่รับ unit ไม่รับ damage จากตัวเวล3หรือต่ำกว่าอีกฝ่ายที่ไม่ใช่ token unit ก็คือห้ามเด็กวิ่งโหมนะครับเป็นบ้านเอาไว้ยื้อ aggro นะครับใบนี้ ซึ่ง deck นี้เนี่ยมันเป็น CB เนี่ยมัน trade aggro น่าจะโหดอยู่นะครับผม โหดไหมวะ โหดแหละมันมีดิโดเมสนะครับผม ยังไงเดี๋ยวเรารอดูเล่น action อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีใบทุบนะผมรีมาให้2ใบ แล้วก็ re art ด้วยบอกเลยว่าอันนี้แบบเท่อยู่นะ นะครับผมก็ให้มา2ใบเนาะ โอเค อันนี้ก็คือสำหรับตัว ST07 นะครับผม แต่วันนี้เนี่ยเราจะไปทั้ง 07 แล้วก็ 08 กันเลยทีเดียว ถัดมานะครับผม ST08 นะครับผม Flash of Radiance นะครับผม เมื่อกี้มันชื่ออะไรนะ Celestial Drive นะครับผม ต่อไปเนี่ย Flash of Radiance นะครับผม เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่บอกเลยว่า deck นี้บอกคือ starter เนี่ยไม่ได้แบบเหมือนซื้อให้เล่นนะ มันเหมือนซื้อมาเสริมนะครับผม อันนี้บอกจากใจเลยนะว่าแบบฟ้ากับแดงเนี่ยไปคนละทางเลยนะ ถึงแบบมันจะเป็นสีที่แบบมันคู่กันก่อนหน้านี้ก็เถอะ แต่ว่ารู้สึกในแบบอันนี้มันแบบค่อนข้างคนละทางนะครับ นี่นะครับ ฮึบ โอเค <laughs> ไม่ได้กด ST สินะ โอเค ก็เริ่มจากตัวนี้ครับผม ตัวนี้เนี่ยชื่ออ่านยากมากนะครับผม มองผมก็เรียกแบบคาซี แต่ว่าจริงๆก็คือผมฟังคนญี่ปุ่นมันก็อ่านว่าชีกันดั้มนะซีกันดั้มนั่นแหละ XI นะ <laughs> C กันดั้มนะผมเวล9จ่าย8นะครับผม บอกว่าถ้าเกิดเราไม่มี unit ที่เวล6หรือมากกว่าอยู่ในบอร์ดนะครับผม ต่อ unit อีกฝ่ายหนึ่งตัว ตัวนี้จะ cost -1 cost level ด้วยนะเวลก็ลบ cost ก็ลบ สมมติอีกฝ่ายเนี่ยมีบอร์ด5ตัวนะครับผม ตัวนี้ก็จะกลายเป็นเวล4จ่าย3นะครับผม เท่าปู่ แต่อีกฝ่ายมีบอร์ด5ตัวคือคุณไปเกิดแล้ว <laughs> นะครับผม หยอกนะ ก็อาจจะเป็นไปได้ดูเป็นไปได้ไหมวะ เมื่อบอกว่าเมื่อเซตนะครับผมจะเลือกตัวที่เลเวลสูงสุดของอีกฝ่าย1ตัวนะครับผมยิง3 damage นะครับ คือถ้าอีกฝ่ายมีเวล4กับเวล3ก็คือต้องเลือกเวล4อะไรอย่างเงี้ยครับผมไม่รู้ว่าเนี่ยมันเลือกเป็นการเลือกจริงไหมยกเว้นถ้าอีกฝ่ายแบบมันมีแบบ4 2ตัว3 1ตัวก็คือคุณเลือกเวล4ตัวนั้นก็ได้ แต่ทีนี้คุณก็จะยิงเด็กไม่ได้นะผมก็รู้สึกแปลกๆไอ้นี่เหมือนกันนะมันจะเก่งจริงไหมเนี่ย นะครับ อาจจะเอาไปผสมแบบสีแดงเล่นโง่ๆได้นะครับผมแต่ว่าให้ทำ deck มาฟตี้เลยเนี่ยแบบแปลกๆนะครับแล้วก็นี่ครับผมเพเนโลเป้ส่วนตัวเนี่ยผมเปิดทีเนี่ยผมเอาเพเนโลเป้นะเพราะว่าคิดว่า patch หน้าผมว่าน่าจะไปเล่นกับแบบกันดั้มเอชน่าจะดูเฟียวอยู่นะครับผม ก็ลิงก์กับเลนเอ็มนะครับผมเวล7จ่าย6นะครับผมเผ่าสหพันธ์โลก เมื่อเซตนะครับผมถ้าเกิดเซตอยู่แล้วตีเธอละครั้งนะครับผมถ้าเกิดตัวนี้มันตีไปที่ player อีกฝ่ายอยู่นะครับผมเอาสหพันธ์โลก1ใบ unit การ์ดจากมือแสดงนำไปไว้ใต้กองครับจั่ว2สหพันธ์โลก4อะไรก็ได้นะก็คือพวกเอเนี่ยเป็นสหพันธ์โลกเอาไปเล่นด้วยกันได้เอาไปทิ้ง ramp ทิ้ง ramp แล้วก็กดใบนี้ได้ แล้วก็ art มันก็ทำมามืดๆเหมือนแบบในอนิเมะนะครับมองไม่เห็น โอ้ ทำไมเวนมันแบบมาขึ้นอยู่ตรงนี้ก่อนวะ โอเคอันนี้ก็คือใบจับนอนนะครับผมที่มันอยู่ในตัว ST Wing นะครับผมอันนี้ re-art มานะครับ ถัดไปครับผม C Gundam เวล5จ่าย4นะครับผมตัวนี้บอกว่าเมื่อลง unit ฝ่ายตัวยิง1ง่ายๆไม่ต้องมีเงื่อนไขนะครับผมจ่าย4ได้4 4 stat ดีนะครับผมลิงก์กับฮาซาเวชื่ออะไรนะฮาซาเวโนอานะครับ แล้วก็มีวานิลานะครับผม43นะบอกแล้วว่าแผ่นนี้เนี่ย43ทำมาตีทะลุลูฟิตนะครับแต่ก็ไปตบตีกับสวอตต่อเนาะ แล้วก็มีตัวนี้ครับ เมสเซอร์ F01 นะครับผมไม่รู้อะผมไม่เคยดูรีมันอะแต่แบบมืดกันทุกตัวแบบมองไม่เห็นอะไรเลยนะ starter เนี่ย อันนี้บอกว่าเมื่อโจมตีนะครับผมถ้าเกิดตีไปที่อีกฝ่ายอยู่นะครับผมเลือก unit ฝ่ายหนึ่งตัวยิง1 dam นะครับผม มีตัวแบบนี้ด้วยเหรอ แอบดูดีนี่เนี่ยเวล2มีลิงด้วยลิงกับมาฟตี้นะครับผมอ่านเทคมาเนี่ยอ๋อตีที่ unit ยังว่าอยู่เพราะว่าเมื่อตัวนี้ตีมันจะเก่งเกินไปหรือเปล่าเมื่อตัวนี้ตีที่ unit อีกฝ่ายนะครับผมได้ยิง1นะ มันยังว่าอยู่มันตีหน้ายิง1เลยเหรอมันเก่งเกินนะโอเค ถัดไปครับผม43เอ๊ะ เมื่อกี้ผมก็เพิ่งเห็น43อ๋อตัวนี้ไม่มีลิงตัวนี้มีลิง คือมีแต่มเหลืองนี่นะชุดนี้นะครับแต่ว่า stat อย่างเงี้ยมันดีนะเพราะว่าตอนปัจจุบันนะก็คือมันเป็นฟ้าแดงใช่ไหมคุณก็จะไปใส่พวกแบบรีเซลอะไรเงี้ยแต่มาทีเนี้ยคุณก็จะสามารถเป็นใส่เป็นเผ่าของมาฟตี้ได้มากขึ้น มีผลไหมก็ยังไม่รู้นะครับ เผื่อเอาแดงไปผสมอย่างอื่นไงแล้วคุณจะได้แบบมี43สักทีนะก็มีตัวนี้นี่แหละ ถัดมาครับเพเนโลเป้เป็นตัวใหญ่นะครับ วานิลาเยอะจังนะครับ เฮ้ยถัดมาตัวนี้ตัวเก่งนะครับผมตัวนี้โอ้โหให้4ใบเลยนะครับผมชื่ออะไรอะกูสตาฟคาวเซโรเซโรนะครับเป็นสหพันธ์โลกครับผมบอกอีกฝ่ายมี unit 3ตัวหรือมากกว่ากลายเป็น blocker ครับที่ผมว่าตัวนี้เก่งก็คือเวล3จ่าย3ได้3 4ครับผม stat 3 4เราไม่ค่อยมีให้เห็นนะครับตัวนี้ดูดีนะตอนให้มันจ่าย3ก็เถอะเพราะเกิดเราเริ่มก่อนเราลงก็3เราก็ลงได้อยู่แล้วเนาะ ถัดมาตัวนี้ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ เป็นจีกันนะครับผมตัวนี้บอกว่าเมื่อลงนะครับเลือกตัว rest เวล2อีกฝ่าย1ตัวนะครับผม turn หน้าตัวนั้นห้าม active นะครับผมจนถึงแบบ turn หน้าอีกฝ่ายนะก็คือเอาไว้กันพวก aggro นะครับผมแต่มัน stat 01อ่ะทำอะไรไม่ค่อยได้ไม่ชอบเลยนะครับถัดมาครับฮัสเวโนอาครับผมอันนี้4เวล4จ่าย1นะผมได้ stat 2 1นะเป็น1 2ก็ไม่ได้เป็น new type เลยนะครับผม มาฟตี้บอกว่าเมื่อเซตนะครับผมถ้าเกิดตัวนี้เป็นมาฟตี้จะเลือกมาฟตี้ของเรา1ตัวครับผมใน turn นี้สามารถโจมตีไปที่ unit อีกฝ่ายที่ตั้งอยู่และมี damage เจ็บอยู่ หมายความว่าไงหมายความว่า คุณก็ลงตัวนี้ใช่ไหมยิงอีกฝ่ายหนึ่งแปะ คุณเสียบนี้แล้วคุณก็ไปตีเขาซ้ำอะไรอย่างนั้นนะครับผมซึ่ง มีภาพไหมยังไม่รู้นะผมมองว่ายังก็ไม่ได้เก่งมากนะไม่ได้แบบส่งผลขนาดนั้นนะครับ คิดว่าจริงๆแล้วอาจจะง่ายกว่าถ้าเกิดแบบมันเป็น lock on เนี่ยคุณดูแบบ strategy ออกพร้อมกันนี่ ST07 เนี่ยมี lock on lock on แบบล็อกตีแค่แบบเงื่อนไขเลเวลง่ายกว่ามากนะครับ ถัดมาครับผมเลนเอมครับผมเลนเอมบอกว่าถ้าเธอเนี่ยเราจั่วจากเอฟเฟกนะครับผมคุณจะกดจั่ว2ทิ้ง1ก็ได้คุณจะกดใบจั่ว2ก็ได้นะครับถ้าเกิดตัวนี้เป็นสีฟ้าตัวนี้มันจะได้ความสามารถhigh maneuver นะครับผมก็คือ มุดไปตีเขาได้เลยห้ามบอกนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยดูดีอยู่นะ ก็ตอนนี้ก็เป็น pair คู่กับเพเนโลเป้ได้เนาะก็ดูดีนะครับ ถัดมาครับผมอันนี้ก็จะเป็นคนขับด้วยนะครับผม ชื่ออะไรโนบิลไม่รู้จักเหมือนกันไม่ได้ดูซีรีส์นี้ครับใน main ครับเลือก link unit เพื่อนเรา1ตัวนะครับผมได้ บุกทะลวง1เอ๊ะ เราจะบุกทะลวงไปทำไมนะ เอาไปว่ามันเป็นคนขับมาร์ตี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ใบนี้นะครับผมใบนี้ผมมองว่าแอมมี potential โหให้3ใบดีดีดีใบนี้ดีนะครับผมอันนี้คือเทพธิดาแห่งโชคลาภมั้งถ้าจำไม่ผิดนะบอกว่าใช้แล้วตอน main หรือ action ก็ได้ครับเลือก unit อีกฝ่ายหนึ่งตัวยิง1 dam แต่ถ้าเกิดเรามีมาฟตี้ link unit อยู่จะเปลี่ยนจากยิง1 dam เป็นยิง2 dam แทนนะครับผมคือง่ายๆคือมันจ่าย1แล้วยิงเลยนะครับผมว่าใบนี้มันจะเก่งก็ตรงนี้นี่แหละนะ โอเค แต่ถ้าเกิดเทียบกันแบบ close combat อาจจะดูง่ายกว่านะ แล้วก็ base สุดซึมนะผมมองว่าซึมมาก base นี้นะบอกว่าใช้แล้วตอนแปะต้องหยิกอยู่แล้วเนาะเป็น base นะแล้วก็จะเลือก unit ของเราครับใน turn นี้ไอ้บวก2นะครับ จริงๆเราอาจจะเล่นเบสเลียสดีกว่านะใบนี้นะ <laughs> ใบนี้มันได้แค่ turn ที่แปะมัน turn อีกฝ่ายมันก็ไม่ได้มี blocker แล้วก็นี่ครับมีอะไรนะชื่ออะไรดาบาโอนะครับไม่รู้ว่าออกเสียงไงนะอันนี้บอกว่าใช้นะครับผมใน main จ่าย2ครับผมเลือก1ตัว heal 2นะครับอันนี้อาจจะเป็นแบบถัง heal นะครับผมถ้าเกิด resource คุณเหลือนะ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับผม2อันนี้ต่อไปครับผมมาถึงไฮไลท์ของเราครับสิ่งที่ทุกคนรอคอยนะครับผมว่าฟังแอดบนมาตั้งนานครับผมอยากดูกาชาแล้วเรามาดูกาชากันครับ กาชาผมต้องไปจัดตัดลงเป็น short ป่ะมี6ซองนะครับผมนี่มี Radiant Flash of Radiance 2 2นะครับผมแล้วก็มี Celestial Dice 6 2นะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันเอาไงเราเปิดยังไงเราเปิดไปทีละซองป่ะหรือว่าเราเปิด6เอาเปิดออกมา6ใบแล้วเราก็มาลุ้นกันทีเดียว เราเปิด6ใบลุ้นกันทีเดียวดีกว่ามั้ง ผมถามใครวะผมอัดคลิปคนเดียวผมไม่ได้ไลฟ์ ชึบ ก็คือในส่วนกล่องนี้มันก็สุ่มฟอยล์อยู่แล้วเนาะ ชึบผมจะพยายามไม่มองที่มันสะท้อนขึ้นมาแล้วกันนะ ชึบ ชึบ ถามว่าบล็อกนี้อยากได้อะไรก็อยากได้ X อยู่นะมันสวยนะครับผมไม่ได้แบบว่าแบบจะเอามาเล่นเองหรืออะไรหรอกนะ เสียงมันอาจจะใกล้หูนิดนึงนะผมแบบก้มเปิดอยู่ที่นี้ผมไม่ได้เอา playmat มาด้วยที่หอผม ชึบ อี นะครับโอเคเรามาลุ้นกันทีเดียวเลยนะครับผมฟึบไม่บอกเลยว่าเปิดซองชึบ <gasps> ซึมตั้งแต่ใบแรกเลย ฟึบเฮ้ยโอเคได้สีกันดั้มแต่มันไม่ใช่หน้ากล่องนะสินะครับผมฟอยนะตัวหนึ่งชึบ โอ้โหดิวนาเมนบอลเหลืองสภาพ เอ้ยล็อกออนโอ้โหโอเค โอเคได้ดิวนาเมสนะครับผมดิวนาเมสแบบหน้ากล่องชิดเคตัวนี้ได้เหมือนกันตัวนี้ได้เหมือนกันตัวนี้เก่งผมยังงงว่าตัวนี้ราคาสูงที่สุดได้ยังไงเพราะว่ามันจะเพราะมันเป็นสีเขียวป่ะมันเลยดูไม่เท่ เชดเค ดิวนาเมส ต้องไปซื้อกันพามันป่ะ ดูก่อนนะ นี่คิริออสน่าจะหมดแล้วแหละ ชึบอุ้ยเซซึนะโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวเอามาขี่เท่ๆนะครับผม นี่โอ้โห นะ ถึงมันจะไม่สวยเท่าบาบาทอสก็เถอะนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองหาวิธีเล่นมันดูนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เป็นประมาณนี้เนาะก็เดี๋ยวรอดูคลิปไฟนะผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็น่าจะกลับ ไปที่ จังหวัดบ้านเกิดนะผมไปกลับไปโคราชนะครับผมแล้วก็ไปถ่ายคลิปมานะครับผมว่าไฟเป็นยังไงนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปยาวนี้มากนะครับผมสวัสดีครับ